สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาดูดวงรายวันเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแสดงเข้ามาเจอคลิปนี้แสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะที่เข้ามามีความสุขมีแต่รอยยิ้มมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ โอเคเราไม่เสียเวลากันดีกว่าเนาะมาดูกันนะคะว่าดวงของเพื่อนๆเนี่ยในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกัน เพื่อนๆได้ดอชดานะคะไพ่ใบเนี้ยบ่งบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความสามารถนะคะในด้านพวกศิลปะนะคะดนตรีหรือกวีเนาะแล้วก็เพื่อนๆมีความมุ่งมานะอุตสาหะนะคะพยายามพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะและคือเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่มีของอ่ะก็คือมีครูบาอาจารย์นะคะคอยให้การสนับสนุนหรือว่ามีของดีอยู่กับตัวมีเป็นศิษย์มีครูเนาะดังนั้นนะคะเพื่อนๆจึงบอกว่าทำอะไรเนี่ยมันมีทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็คอยมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเพื่อนๆตลอดเวลาเนาะและเพื่อนๆเนี่ยมีจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างแรงอย่างเต็มเหนี่ยวเลยค่ะเต็มไปด้วยความเพื่อนๆมีทั้งความมุทิตานะคะแล้วก็มีความเมตตาต่อการใช้ชีวิตนะคะจึงทำให้เพื่อนๆเนี่ยมักประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้ทำอยู่นะคะเรามาเจาะลึกกันดีกว่าเนาะการงานเนี่ยถ้าเกี่ยวกับการงานเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นที่คอยให้คำปรึกษาหรือชี้แนะเนี่ยไปในทางที่ดีแล้วก็มักจะออกมาเป็นผลดีนะคะและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจต่างๆเพื่อนๆเป็นคนมี passion มีไฟอยู่มีความตั้งใจในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็การเงินนะคะช่วงนี้เพื่อนๆน่ะได้เงินมาจากวิชาชีพหรือความสามารถของตัวเองเพื่อนๆจะไม่อาภัพเรื่องการใช้เงินเลยแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องการเงินอยู่ตลอดเนาะส่วนคนมีคู่เนี่ยเพื่อนๆจะเป็นคนที่คือจะคบใครเนี่ยต้องเป็นศีลเสมอกันไม่ว่ากับเพื่อนหรือว่าคู่ครองนะคะเป็นคนที่มีศีลเสมอกันมีวิถีชีวิตและความคิดความอ่านที่คล้ายคลึงกันนะคะดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีเรื่องการนอกใจอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเลยเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสพบรักนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นการค่อยๆพัฒนาค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ เน้นความสบายไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ แล้วก็ส่วนสุขภาพอะค่ะ ช่วงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะมีการปวดข้อขาปวดเข่าปวดเนื้อปวดตัวบ้างรู้สึกเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ ส่วนโชคลาภนะคะคือเพื่อนๆเนี่ยมักจะมีความศรัทธาไม่ว่าจะเป็นศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์นะคะก็มักจะได้รับพรหรือได้รับสิ่งดีๆอยู่เสมอนะคะดังนั้นก็คือให้คุณนะคะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพและนับถือบูชานะคะ ดังนั้นนะคะก็ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็ขอให้พรุ่งนี้เพื่อนๆเจอแต่สิ่งดีๆได้รับแต่สิ่งดีๆมาเนาะ ค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามารับคำทำนายได้เนาะ แล้วก็อย่างเคยนะคะเรามาดูกันนะว่า ปู่ย่าตายายเนี่ยอยากจะสอนอะไรเราหรืออยากจะบอกอะไรเรานะคะหรือว่า มีอะไรชี้นำเราบ้างนะคะให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนะคะเพราะว่าสำหรับฝ้ายเนี่ยฝ้ายชอบเลยนะเพราะว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างตรงทั้งลายไทยแล้วก็ไพ่ปู่ย่าตายายแล้วก็ยังมี หลายๆไพ่เลยที่ฝ้ายชอบเพราะว่าอ่านแล้วบอกเวลาดูดวงให้กับ ลูกดวงต่างๆเนี่ยค่อนข้างออกมาเป๊ะจึ้งมากนะคะ เรามาดูกัน ฝ้ายขอหยิบเลยละกัน เป็นไพ่69นะคะแข่งอะไรใจสู้ก็แข่งได้แต่หากไปแข่งบุญญาวาสนา คงไม่อาจเอาชนะโชคชะตาแม้อุตส่าห์พยายามทุ่มสุดตัวอันเนี้ยจะเป็นเปรียบเหมือนว่าการแข่งอะไร ใจสู้ก็แข่งได้ถึงแม้ว่าเราจะสู้แต่ว่าถ้าเราไปแข่งบุญวาสนาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ คงไม่อาจเอาชนะโชคชะตาคือ คำสำหรับฝ้าย บนโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรบังเอิญมันมีการกำหนดหรืออะไรมาหมดแล้วแหละแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะเป็นการสะท้อนออกมา ฝ้ายจะเชื่อว่ากรรมคือการกระทำเราไม่ว่าเราจะทำในชาติไหนภพไหนก็ตามสุดท้ายมันก็จะสะท้อนออกมาตามโชคชะตาที่เราเป็นคนเราที่บอกว่าเราเป็นคนกำหนดมาจริงๆเราก็คือคนกำหนดแหละเพราะแต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าชาติอดีตชาติหรือยังไงเราเคยทำอะไรมาบ้างเนาะแต่ฝ้ายก็เชื่อว่าในภพชาติเนี้ยในเมื่อเรามีสติปัญญาเรารู้แล้วว่า กรรมคือการกระทำทำดีแล้วมันก็จะส่งผลดีไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนๆก็ตามหรือชาติหน้าดังนั้นเนี่ยสู้เราทำดีในวันเนี้ยเพื่อให้โชคชะตาของเราอ่ะมันส่งผลดีในวันถัดๆไปหรือในวันอนาคตถึงแม้ว่าเพื่อนๆคิดว่าทำไมโชคชะตาฉันยังไม่ดีเลยฉันอุตส่าห์ทำมันตั้งเยอะตั้งแยะทำบุญทำความดีทำอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนๆลืมไปหรือว่าเราอะเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วอย่างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านก็โอ้โหเกิดมากี่ภพกี่ชาติกว่าท่านจะตรัสรู้ถูกปะ ดังเราก็เช่นกันเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วเราแค่คิดว่าเราทำความดีชาติเนี้ยชาติเดียวและชาติที่ผ่านมาเราทำชั่วทำเลวมาหมดอะถูกปะเพื่อนๆจะมาให้บอกว่ามันดีเลยไม่ได้ไงพวกคนที่เขามีโชคชะตาที่ดีหรืออะไรที่ดีเนี่ยเขาก็สะสมมาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ย ถ้าเราพยายามแล้วก็ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดอะโดยที่จะไม่ได้เสียดายวันเวลาเปรียบเสมือนว่า พรุ่งนี้หรือวันนี้มันคือวันสุดท้ายของชีวิตอะ เราก็ต้องทำให้เต็มที่ถูกไหม ฝ้ายก็เหมือนว่าฝ้ายคิดว่า เนี่ยพรุ่งนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าคือเวลาถ้าคนมันจะไปมันก็ไปเลยเราไม่มีมันยากนะคนที่จะมารู้ได้ว่าเนี่ยเราจะไปแล้วนะเราจะตายแล้วนะในวันพรุ่งนี้น้อยคนมากที่จะรู้ถามว่ามันมีไหมมันมีแต่มันน้อยคนมากไงดังนั้นเนี่ยให้คิดเสมอว่า วันพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายของเราแล้วเราจะได้มีความรู้สึกว่าเราทำเต็มที่เราสู้กับมันเต็มที่ทำความดีเต็มที่แล้วและเวลาถ้าสมมติเราจะไปหรืออะไรหรือเราจะตายเนี่ยจิตนึกครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะได้คิดแต่สิ่งดีๆว่าเราทำเต็มที่แล้วเราจะไม่ได้เสียดายอะไรเลยนะคะดังนั้นก็อย่างอันนี้ที่ อันบอกการที่เราจะแข่งอะไรอ่ะมันก็ ถึงแม้ว่าใจเราจะสู้แต่หากว่า แข่งบุญวาสนาเนี่ยก็คงไม่ได้เพราะว่าบุญอ่ะมันต้องทำมาก่อนที่แบบว่าที่เราจะ มาถึงข้างหน้า บุญมันคือการสะสมที่เราเคยทำมาหมดแล้วดังนั้นอย่างที่บอกเนาะก็คือให้เราทำความดีทุกๆวันถึงแม้ว่าวันนี้มันยังไม่เห็นผลแต่ยังไงสักวันน่ะมันจะต้องทดแทนกลับมากรรมคือการกระทำเราทำกรรมดียังไงมันก็จะได้แบบนั้นเราทำกรรมไม่ดีมันก็จะสะท้อนกลับมาอย่าง บางสิ่งบางอย่างถามว่า โรคอย่างเงี้ยอย่างเช่นคนเป็นเบาหวานใช่ไหมมัน แน่นอนมันอาจจะเป็นมาจากกรรมพันธุ์บางส่วนใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นทุกคนถูกปะในครอบครัวมันก็ไม่ได้เป็นทุกครอบครัวมันก็เกิดจากว่าเรากินอาหารอะไรแบบไหนด้วย ดังนั้นอย่าไปโทษว่า อย่าไปโทษบรรพบุรุษเอาอย่างนี้ได้อย่าไปโทษบรรพบุรุษมันขึ้นอยู่กับการที่เรากินอาหารอะไรไปเรารู้อยู่แล้วว่ากินอะไรแล้วมันจะทำให้ ไปเร่งสารหรือเร่งอะไรสักอย่างในร่างกายเซลล์อะไรสักอย่างที่จะทำให้ไอตัวเบาหวานมันเกิดขึ้นถูกไหม มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับบรรพบุรุษที่ว่าบรรพบุรุษเป็นและ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องมีพี่น้อง3คน และคนมามันก็ต้องเป็นทั้งหมด3คนสิถูกป่ะมันแต่มันไม่ใช่เป็นทั้งหมด3คนอ่ะมันขึ้นอยู่กับการกินของเราด้วยเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ย อาจจะได้อะไรจากการฟังคลิปนี้บ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคอมเมนต์เข้ามาน้อมรับคำทำนายนี้นะคะกันได้ค่ะ แล้วก็จุดเทียนของเราเนี่ยจะมีวันที่14มิถุนายนนะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามาทักมาสอบถามได้ว่า รอบนี้จะจุดอะไรดีจะเสริมเรื่องการงานการเงินความรักนะคะหรือเปิดดวงชะตาเพื่อนๆก็สามารถเข้าทักมาสอบถามกันได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะบูชาองค์เทพอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เราทำนายไปว่าเป็นไพ่ชาวชฎานะคะว่าเพื่อนๆน่ะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุ้มครองเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์อยู่แล้วเนาะ ถ้าใครอยากจะบูชาองค์เทพองค์ไหนนะคะก็สามารถทักมาสอบถามก็ได้ของเราส่วนใหญ่เป็นงานอินเดียนะคะเป็นงานนำเข้าเปิดเนตรมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะถูกต้องตามหลักฮินดูพราหมณ์ทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ของเราจะมีทั้งแหวน กำไลข้อมือเจวเวลรี่เครื่องประดับต่างๆเลยของที่เป็นองค์เทพเพื่อนๆก็ทักมาสอบถามกันได้และก็มีน้ำมันว่านสีผึ้ง อันนี้ก็มีนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเสริมเรื่องการเงินการงานโชคลาภความรักนะคะอะไรต่างๆที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือใครที่เจออุปสรรคมากมายแล้วใช่ไหมคะก็อยากให้มันดีอยากให้แบบว่ามันพลิกอะไรอย่างเงี้ยจากร้ายเป็นดีก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะและถ้าใครอยากดูส่วนตัวนะคะก็สามารถทักเข้ามาได้เช่นกันนะคะก็วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ